เกิดจากความ
มาแล้วมาแล้วเด้อพี่น้อง ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หรือตลาดมาระแม ของดีศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้บริการทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา วันอังคารจำหน่ายสินค้าประเภทผักอินทรีย์ อาหารเพื่อสุขภาพ จากบ้านราชธานีอโศก กลุ่มโคกหนองนา และกลุ่มเกษตรกร วันพฤหัสบดี จำหน่ายสินค้า OTOP ของดีมีคุณภาพจาก 25 อำเภอ ในจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหาร ประเภทเครื่องดื่ม ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก และประเภทสมุนไพรไทยพื้นถิ่น ห้ามพลาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
บ้านเมืองกำลังก้าวไกล มุ่งมั่นต่อไปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เกิดจากความชัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ กลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล OTOP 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 OTOP.